สวัสดีครับ พบกับผม ในรายการ Epic TV ครับ ก็มาเห็นอยู่กับเพื่อน เรา จะมาเล่น ปั่นจิ้งหรีด
เอาจริงอ่ะ
100 ครั้ง
ได้เราทำได้เราเคยทำแล้วเอาดิ มาท้ากัน
เริ่ม ไปดูกันครับ อย่าลืมติดตาม Force Gamer ด้วยนะครับ
ทีวีครับ
ไอเนี่ยมันจะไปติดตามมันดังเกิน
มันดัง
เกิน เย
โปรด้อันซับใครนี่เลยแม่งต้องไม่ต้องไปติดตามมันหรอกยอดวิวก็น้อยกว่าโอ้โหห่วยแตกที่สุดในโลกเลยเนี่ย
ไอปั่นจริงไอชิตันไอชิตัน
พ่อมึงอ่ะ
โออิชิใครอยากกินไปซื้อได้
เอามากูจะกิน
คนแรกที่จะปั่นจิ้งหรีด100 ครั้ง มาดูกันครับคนนี้ครับ
เอามาเลโก้
เริ่ม1 2 3 1 2 3 4 5 6
เฮ้ยก้ม ก็ยังไม่ครบกินหรอก
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 50แล้วครับ 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 67 68 69 70
นี่ฮะคนนี้ฮะฟอนเกมเมอร์ ผมฮะจีบีทีวี กดติดตามกันด้วยนะฮะ ไอจีบีทีวีที่ข้ามแต่ง เลย ติดตามด้วยโอ้ยเก็บ โอ้ ไอโอ เพิ่ม เฮ้ยมึง
90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100เป็นไงบ้างครับ <laughs> มาเลย
มาเราขอปั่นต่อ
บอกอาการเลยครับ
เราขอปั่นต่อ หัวสดๆเลย ก็ผมขอปั่นต่อเด้อ
เดี๋ยวไปดูฟอสเกมเมอร์ ต่อไปฟอสเกมเมอร์
พี่พ่อมึง
เริ่ม
โอ้ยคนเทพ
20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 90 91 92 93 94 95
อะไรวะอยู่ดีก็เริ่ม 20 นับเลขตกเลขวะเนี่ย สปอนเซอร์